รอเข้มคือเก่า
คู่เห็นคู่ทักหาแต่ว่าหลับ
เออ
ครับ
เมื่อยเป็นตะเมื่อย
เจ้านี่มันสุดยอดเนาะเจ้ามันเป็นคู่ที่มีความเมตตาคนเป็นผู้ให้เนาะนี่เนาะเบิ่งลูกศิษย์ลูกหาบริวารโอ้สุดยอด
เมื่อยและงานหลาย
เชื่อว่าผมเคย
เบิ่งแน่พี่น้อง FC เพิ่น
คือแบบ ว่าไม่นัดกันกับเราเลยล่ะจะไปหาเราที่สระแก้ว
เลิศแห้ง
วันนั้นจะไปขอความรู้จากครู แล้วเล่าใหญ่จากสระแก้วมาอยู่ภูเรือเนาะเห็นว่าเมืองเลยเนาะ
ใหญ่มาอยู่เมืองเลยผู้เรือ
เมืองเลยแม่นเบิดนี่บัดนี้อยู่น้ำกันเบิดแม่นบ่เนี่ย
อยู่ร่วมกันเบิดเนี่ย
เบิร์ดค่ะ
อยู่น้ำกันเบิดปากเขาไปนั่งคุยกันข้างในเพิ่นบ่เออ
โอ้ย
โอ้ยดีใจดีใจหมอลำคณะแรกเลยที่เฮ็ด
ถ่ายวีแล้วกัน
YouTube อันนี้ย้อนไปว่าเป็น10 ปีที่แล้วพุ่นนี่
ค่ะ
เกือบ80 ปีพุ่นนี่ อะไรว่าอ้วนกันแต่ตัวเฮ็ดให้เฮาเนี่ยตัวเฮ็ดให้เฮาเนี่ย ซ้อตอนนั้นกำลังเฮ็ดค่ายเพลงอยู่นำกันกับหมอทนธนันทรเจ้าของ ผู้แต่งเพลงบักกี้เหลินไหม
เออเออเออ
เพลงนี้ดังค่ะแล้วค่ะ
ผู้แต่งเพลงบักกี้เหลิน
จาก
ผู้นั้นแหละเป็นผู้เปิดพอ พ่อบอกกันอยู่ร้านอาหาร พอผมมาจากเมืองนอกเลยไปนัดกันไปกินข้าว วันนี้ก็เลยไปหาหมอทนหมอทนก็พอเขาเห็นเพลงไข่นับกันเนาะหุ้นกันไข่เจ้าช่องคนอีล่ำ วันนี้พ่อผมเปิดให้ปุ๊บผมเลยเห็นเพลงชายหล่อไม่งอยิงสวยเห็นเพลงปุ๊บ ผมเลยไปล่ำ อยู่ ป่าจีนแม่วัด
อยู่กระบิน
อยู่กระบิน
เออ
อยู่กระบินวัดยังที่เพิ่นจัดปีไหม
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวจำซื้อบ่ได้ วัดหลวงพ่อท่านใจไหมวัดเนี่ย
เออหลวงพ่อตั้งใจนะ
เออ
ครับ เดี๋ยวน้ำมากิน วัดเอียงมาแล้วเพิ่นจ้างหมอลำปีละ3คณะสองลอยกระทงเนี่ย
เขาเคยไป
กับปีใหม่เนี่ย
นี่ก็ไปตัว
อยู่กระบินแม่
วัดเนี่ย เออ
เดี๋ยวเคยไปดูๆนะแบกตะกี้นั่นเขาเคยไป
เออ
เออเขาเคยไปอยู่ค่ะถนนใหญ่ไหมพ่อ
มีวัดนี่แหละที่จ้างหมอลำเนี่ยดีๆไฟหลายๆไฟใหญ่ๆแม่
แม่นค่ะ
แมนแมน
ก่อนนู้นไม่ได้ไปโดนละทางน่ะ
แม่นอยู่ลึกๆคู่ร่วมเลยว่าเลยไปพ่อคู่ร่วมอยู่หน้าห้าน
อยู่ฝั่งซ้ายมือน่ะ
อ่า
ค่ะ
คู่ร่วมว่าสันข่อยเป็นเจ้าเนี่ยข่อยรวยแล้วเด้พะนะ
ค่ะค่ะ
สันข่อยเป็นเจ้าเนี่ยข่อยรวยเอารวยแบบนี้เนาะคู่ YouTube นี่มันจังสันจังซี่อันนี้อันนั้น ตะกี้ทายตั้งแต่หน้าเวที
ค่ะ
ผู้นี่เลยไปสอนให้เลยว่าต้องทายหลังเวทีเพราะว่าคือเปรียบถึงอาหารนี่เฮ็ดกรุ๊ปนี่เขาอยากพูดว่า เบื้องหลังของพ่อครัวเขาใส่ยังเข้าไปเนี่ยเขาปรุงยังในแม่นบ่
แมน
เจ้าสอนผมคำนี้เลย เออไทยหลังเวทีมึงมานะ
ค่ะ
ตัวลองไทยหลังเวทีมึงเสร็จเขาเป็นตัวเดี๋ยวเขารวยเลยเรา ว่านะ
อ่านโฆษณากับว่าเป็นตะกี้
ผมได้โทรหาอีก หลังจากเราบอกแล้วมือต่อไปอีกแม่ม ฉีดก็ว่าเป็นตอนนั้นมัน10 นาทีเนาะฉีดเทียนึงเนาะ
ค่ะ
10 นาทีมันยูทูบมันไม่ค่อยสามารถว่างโฆษณาให้ผมจำได้ว่าผมไปโรงพยาบาล พาแม่บ้านไปโรงพยาบาล
เออ
ก็เลยโทรหานางนี้โทรหาคู่เห็นแบบไหนแบบไหน นี่เรานน กูบ้าเอาฉีดโฆษณาแม่
อันนี้ก็คือครูล้ม
ผมเคยบอกแกพังเนี่ย
เออ
สมมติใกล้ชิดผมที่บอกได้ว่าคือ ผมสำเร็จมาทางด้านโซเชียลคนที่แนะนำนี่ก็คือมีซ้อมีต้นเหรอครับพี่ ครูโรมนี่แหละไม่ลืมพระคุณเลย แต่ว่าบ่คอยได้โต้ลังเทียนเล่าลึกลับเนี่ย เฟซเนี่ยเฟซหลายเฟซเนี่ย เมียนบ่ลึกลับวะ
หลายเพจหลายเพจหลายช่อง
มัน ตัวว่าเข้าใจดอกเข้ามาลึกลับนี่เป็นอย่าง รายได้อีก อย่างหนึ่งคือการสร้างรายได้จากเฟซบุ๊ก
อ๋อ
แล้วบัญชีแต่ละบัญชีมันสิซื้อตรงกันบ่ได้
บัญชีอ๋อเป็นแบบนี้เองแบบนี้เอง
เขาเปิดเพจทั้งนี้เต็มเขาก็มาเปิดเพจไหมเพจทั้งนี้เต็มเขาก็มาเปิดเพจไหม
อ๋อ
เพราะเวลาเขาลึกลับไปอย่างเขาเห็นเข้าเพื่อเอาเงินนี่แหละ
หมอนเองหมอนเอง เมื่อกี้บอกคุยเอาน้ำดื่มเย็นๆมาลูก10 ขวด
บอลอิงค่ะบอล
สุดยอด บันนี้กับคู่ล่ะแล้วว่าไทยหลังเวที บันนี้เลยไทยไปไทยมาเลยมือนึงเลยไปย่ายแหลมบันนี้
เออ
ค่ะ
เลยไปไทยย่ายแหลม เฮ้ยคนคือเบื้องหลายผิดปกติแต่ว่า
เริ่ม
บันนี้เจ้ามาจะพูดเลยเลยว่าเปลี่ยนคอนเทนต์นุ่มโจย่ายแหลมมาจะพูดเลย
ค่ะค่ะดูเห็นอยู่ค่ะแรก
เงาเลยก็จนฮอดซุมือนี่แหละจนได้รับโล่1,100,000 subscribe แล้วก็ว่า1
โอ้
ล้าน subscribe อีก
สุดยอดสุดยอด
ยอดเลยค่ะ
แมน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 ถือว่ายกให้เป็นคู่
ตัว ค่ะ
นะครับที่ชื่นชมอยู่ในใจตลอดแม้นว่าคนโดดๆได้คุยกับอาจารย์ แต่ว่าชื่นชมศรัทธา แล้วเคยมีเทียหนึ่ง สีนั่งรถไปหาเราอยู่สาแก้ว เพราะว่ามีครั้งหนึ่งว่าจะกลับไปเมืองนอกอีก
ค่ะ
มาทำวงแต่ว่ามีปัญหาเท่านั้น
อ่าอ่า
ค่ะค่ะ
ทั้งนั้นครอบครัวจังหน่อย ก็เลยอยากหนีไปเมืองนอกอีก ก็เลยว่าจะไปเขียนข่าวตอนนั้นจำได้ว่า คู่ปีชา
แม่นค่ะ <laughs> หนูก็ได้เฮ็ด
หวยคู่ปีชา
อ่า
คู่ปีชา
30 ล้าน
พิดกันครับ
จะรุ่นจะรุ่น
อย่าลุ้น
กับหมวดจรุ่น
ว่าจะลุ้น
เออ
พิดกันกับซ้ำแล้วแต่ว่าข่อยได้เงินมานะ คู่ปีชาทะเลาะกันแต่ว่าผู้นี้ได้เงิน
หนูนั่นได้แต่งงานเพราะครูปีชา
โอ
หนูกับ
นี่
้
ครูโลดอยู่น้ำกัน
ค่าดอง500,000ค่ายังเป็นเกือบล้าน
แม่นค่ะ
เดือนเดียวนะเดือน2
จัดงาน
เดือนนี่แหละครับ
ได้น้ำหวย30 ล้านค่ะ
โอ้
ได้อีหลีค่ะ
แต่เมียเนี่ยคู่จะรุ่น
ได้ไม่ครูปีช
ปรึกษาหมดที่แรกว่าจะเป็นสายอ่านข่าวนี่ละ
ค่ะ
เจ้าบ่ฮู้เด้เจ้าเชื่อว่าผมบ่เคยเปิดเผยบางไหน มีแต่บ่ได้เจาะรายละเอียดลึกปานนั้น มีแค่ว่ามีแต่บอกแค่ว่า ผู้ร่วมเป็นอีกส่วนหนึ่งทำให้แรงบันดาลใจของสาวน้อยแพง จนนัดเล่าเธอเนี่ยอยู่บ่ว่าง มันก็เลยกลายเป็นมาแบบบ่ได้พ้อกัน เพราะว่าสิไปเรียนเอาวิชานำ รีบปล่อยไปทำไมยายหันเนาะ
แม่น ไปเยี่ยหันได้ไปเรียน
มีอาหารไปรู้ค่ะ
แม่ยายหันไปเรียน
ค่ะยายปอบไปรู้
ผมเลยสิไปแล้วเอา พอสิไปแล้วแต่ว่ามีมือหนึ่งเราบ่ว่างนะ
ค่ะ
ก็เลยปุ๊บแล้วก็ไปมาจนเราเจ้าของบ่ว่าง ก็เลยบ่ได้ไปเลย
ค่ะ
เพราะว่า สิเศร้าไปน้ำวง สิไปเห็นข่าวสายการเมืองสาย บันเทิงทั่วไป
ค่ะ
สายกระแสสังคมทั่วไปพ่อสิเรียนรู้แล้วนะพ่อสิเรียนรู้เพราะว่าเฮ้ยอาจารย์เราก็ดีแต่ว่าเราแนะนำแบบ เราแนะนำเราบอกเราสอนต่างๆจนแบบ
ถ้าพูดกับบ่บอกเทคนิคพวกนี้
ก็เรียกว่า
แม่น
เว้ยเอาตรงจนไปลองอ่านข่าวไปแล้ว ขณะนี้เวลาตอนนั้นจังสันจังซี่อ่านข่าวขึ้นเทศเสียงเจ้าของแม่
ค่ะค่ะ เสียงสอง ค่ะค่ะ
เราบอกให้โปรแกรมบันทึกเนาะโปรแกรมบันทึกแล้วก็เอาภาพมาจากนั้นนั่นนั่นนี่เอาอีหลีดิ
ค่ะ
หนูก็เริ่
แม่ค่ะหนูก็ลอง
มตรงนั้นค่ะ
นั่นแล้ว
ค่ะก่อนสิเฮ็ดหมอลำค่ะเริ่มอ่านข่าวก่อนค่ะ
เริ่มอ่านข่าวจนได้มาหัดบอกกับโทรศัพท์นี่เนาะก็เกิดจากแรงบันดาล
ค่ะ
ใจจากผู้นี้ล่ะ
ทำล้วงทำล้วงหนูก็ได้เฮ็ดนะคะข้าวทำลวง13หมูป่าสมัยตะกี้หนูก็พอพากันเฮ็ดพากันนำเลยค่ะ บ่ได้รับได้นอนเลยค่ะตื่นขึ้น
แล้วเราก็ส่งไม้เมืองว่ามีช่องไหนแน่อันนั้นอันช่องทำหมอกช่องทำมาอันนั้นอันนี้นะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อันนั้นมีอะไรนะช่องอันนั้นช่องเอียงเนี่ยวิวหกช่องเอียงจังซี่เห็นบ่
แม่ค่ะแม่
ค่ะ
นั่นเห็นบ่เนี่ยขนาดยังสิจับได้อยู่
เปลี่ยนแล้ว ปลดล็อก Channel นี
จำดีอยู่
่
นั่นแล้วช่องวิวหกช่อง ธรรมะ แล้วก็นี่แหละแล้วก็ช่องกระแสสังคมตัวไปโอ้มันหลายช่องเลย
เป็น50ช่อง
หลาย
นั่นแหละแล้วก็ช่องบันทึกทั่วไปแล้วก็ช่องเก็บเห็ดเพิ่นนั่นน่ะ เจ้าได้ไปเก็บเห็ดมาซุมื้อเนี่ย
ยังเห็นบ้านออกแต่ว่าก็เก็บคือเก่า
ล่อ
มีช่องเก็บเห็ดคือเอา
นี่คือเก่า
ค่ะ
ช่องเก็บเห็ดนี่สิน้ำร่อง
ไปเบิดเลยค่ะงวดนี้ไปเบิดเก็บเห็ด
คนสิเบิ่งดีสิเอาเก็บเห็ดน้ำร่องพอจะเปิดสั่งรายได้ก็เฮ็ดอันอื่นเอาซองไม้มาเก็บเห็ดเฮ็ดอันอื่น สิเก็บเห็ดแล้วก็ไปเฮ็ดอันอื่น
นี่เป็นแรงบันดาลใจให้เพราะว่าคือจะเปรียบเมืองผมก็เริ่มต้นจากจุดนี้คือกันเริ่มต้นจากผู้แนะนำเพิ่นบ่หวงวิชาแล้วเราเป็นใครเราสำเร็จก็มาจากตรงนี้เฮาก็เลยบ่หวงวิชาคือกันเห็นบ่ยูทูบเบอร์เขามาทั่วไปนี่มีแต่เปิดรับตอนรับเบิด เฮาก็มาสั่งแรงปลูกฝังให้ลูกทีมเฮาเนี่ยบ่เนี่ย ว่าต้องทำแบบนี้หัวหน้าตัวมาแบบนี้หัวหน้าคิดแบบนี้ลูกทีมก็ต้องปฏิบัติแบบนี้ มันจังสิมีเพื่อนพ้องน้องพี่ เฮาจังสิมี จังเพลงลิขสิทธิ์กันละคือเราไม่เก็บลิขสิทธิ์ไม่ คือว่า มันเป็นการเอื้ออบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน
แม่น
ถือว่ามาฮอดมื้อนี้ได้กัน โอ้ บ่ธรรมดาคือกัน เนาะครูเนาะ
ตะกี้กัน ลมลุกคลุกคลานเนาะสมบุกสมบันสู่ ปรับเปลี่ยนแปลงอหย่างหลายๆอย่าง การแสดง
ว่าหน้าที่เราเอา YouTube กลับไปพอเราอยู่หน้าห้านเรื่อย ไปพอเราเรื่อยแล้วกันแล้วก็จากนั้นแล้วก็น้ำตีชนะลงค์เนาะช่วงตีชนะลงค์มาเป็นลูกศิษย์ตอนนั้นเนาะ
แม่
แล้วก็ถือว่า สาวน้อยจนมาฮอดซุมื้อนี้เลยกัน โอ้ยก็ถือว่าแรงบันดาลใจไงเลยหรอก ที่บ่ลืมพระคุณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหลายๆช่วงก็ติดตามช่วงแล้วก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารต่างๆกันนะ
ค่ะ
เออ
สร้างพระธาตุพระธาตุค่ะ
พระธาตุ
ครับ
พระธาตุ
ครับ เอาไปมาไล่ได้โซเชียล ทุกมื้อนี้ก็ถือว่า ในขณะที่ช่วงโควิดพร้อม หรือได้รับได้ใจของวงมันลงทุนสูงโชคดีที่มีโซเชียลเข้ามาช่วย
ค่ะ
สาวน้อยโชคดี ที่นะครับ เจอคนดีๆจากคู่มาแนะนำแล้วก็ทำให้ นะครับ YouTube โตแล้วแพลตฟอร์มทางด้านเพจเนาะเพจสาวน้อย
ค่ะ
แล้วก็ ทั้ง TikTok มีเรียนว่าเป็นว่าได้ TikTok แหละแต่ว่าก็อัพอยู่แต่
เออ
บ่ค่อย บ่สาย TikTok ปานใด
บ่เรียนคือกันเลยครับบ่ค่อยสันทัด
เพราะว่าถูกปลูกฝังมา YouTube เพื่อนนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นหมอลำวงแรกที่เรียน YouTube เพราะว่าวงอื่นๆ พวกเงินเพิ่นสิว่าเพิ่นเฮ็ดมันได้เงินจังได มันได้เงินจังไดมันเอาเงินมาจังไดเพิ่นก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดจังแพ้ฟ้าแสงทองนี่บังคับให้เฮ็ดเลยนี่ เฮ็ดต้องเฮ็ดเฮ็ดอย่างนี้เปิดช่องให้
หลังนี่เนาะ น้องเขาเฮ็ดหลังเฮ็ดหลังเพราะว่า
เฮ็ดหลังเจ้าแม่น เฮ็ดอย่างนี้เปิดเดี๋ยวนี้บังคับให้เลย
แมน
เอา เอาล่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะเอาล่ะอ่ะ
แต่บอโจขยันอีหลีมือหนึ่ง30คลิปเฮ็ดได้จังใด
ค่ะ
คลิปละแสนสองแสนเอาเงินไปไว้
อ้าวพ่อใหญ่
จากเพิ่นขอบตาดำพ่อเฮานี่ผู้เฮ็ดนี่
แม่ดำกว่า
ไปแห้งคือกัน เดี๋ยวนี้เบิ่งดีแม่นเบิ่งหยังว่าที่เดี๋ยวนี้คือแอบเบิ่งนี่กันช่องพญามังกรนี่นะ มังกรอีสานพญาคำผานเนี่ยเดี๋ยวนี้
เอาเวลาใดไปนอนค่ะเห็นหนูเห็นแต่การคลิปลง
ก็ลอยนอนเอา
ลอยนอน
ลอยนอนเอาแต่ว่าอีสานเน็ตเวิร์กนี่ก็ได้เบิ่งเรื่อยได้เบิ่งนี่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นนี่ ก็ได้ว่าโอ้ยบ้าโจนี่แล้วมากกับบ้าโจมันก็ได้เบิ่งบ้าโจดีไซน์คือการทำประเทศคิดว่า มันมีบางช่องโตขึ้นมาใหม่แต่ว่าอยากเฮ็ดแต่ว่าอยากได้ยอดวิวอยากได้ subscribe แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นเขาบ่ถึงทาง
ค่ะ
ตั้งหัวข้อ ให้หมอลำผิดกันตั้งหัวข้อเลยเรียบร้อยเจ้า เรียบร้อยแต่ว่านี่คือถูกต้องแล้วแสดงว่าคู่ดีให้ นี่คู่ดีมันก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วเนาะการทำโซเชียล เจ้าที่ไปสวนกระแสเจ้าไปนี่เรียบร้อย เรียบร้อย ถึงเป็นเรื่องจริงก็ช่างหรือจะอะไรก็ช่าง แต่ว่า แต่แบบในทางลบไม่ได้ดีแต่ตัวเอง มีแต่คนสร้างเห็นแต่คนปล่อยเลย แต่ว่าในเชิงบวกเนาะ เชิงสร้างสรรค์มีแต่ดีไปนะ เหมือนกันชมหมอลำล่ะ คือเจ้าว่า บ่าวโจว่าอะไรเนาะ ไปกับแอบเบิ่งคือกัน ลอยเบิ่งคือกัน นี่ก็คือถูกต้องแล้ว แล้วก็มันก็ส่งผลต่อดี ไม่ใช่เฉพาะสาวน้อยนี่ ทุกๆวงล่ะนะครับ ศิลปินก็มีกำลังใจ มีแฮงใจได้ไหม ในการสู้งาน ในการผลิตงาน แต่ว่าผมก็ยังมีประสบการณ์ในตรงนี้ที่แบบว่า มาเข้าใจโซเชียลไง มันก็จะมีกลุ่มที่บูลลี่บ้าง กลุ่มที่แม่นเฮาเฮ็ดดีปานใด สาวน้อยเฮ็ดเหลี่ยมยาบยาบมาปานใดก็บ่ยอม เพราะว่าสูมองกูบ่ดี กูก็ซั่วเบิดปีแล้วเนาะ บ่แม่นบ่ล่ะ คือคนมันบ่มักมันฉิวอยู่แล้ว เข้าใจอยู่ว่าทุกคนมันเป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ แต่ว่าบางครั้งจะไปขีดเขียนในที่สาธารณะอะไรแล้วก็แบบ